ไหร่นะลุงหลาที่
วันที่ 27ที่พายุเข้าเนี่ยของเขายัง
เข้าวันที่27 เหรอ
ของเขายังไม่ลุกเลย
ตอนแรกของเราล้มด้วยไหม
ล้ม
ล้มใช่ไหม
ปูมาหมดเลยปูแบบเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้
แต่ที่นี่ของเรามันดีดคืนได้ไงงงทีแรกผมบ่นกันกับน้องชายนะว่าแม่งเอ้ยได้เสียค่าเกี่ยวแพงแล้วเขาเกี่ยวยาก
โอ้โห โอ้ตอนแรกล้มเหมือนของเขาอย่างนี้หมดเลย
ล้มแบบเดียวกันหมด
โอ้โหอันนี้ที่โดนเพี้ยไหม
นี่พี่
ที่เพี้ยลงใช่ไหมเนี่ย
ครับเนี่ยที่เราถ่ายไปคาก่อน
โอ้โห โอ้โห
มันไม่ยอมออก
โอ้นี่ไม่ออกเม็ดเลยดิ
ของเราก็มีบ้างแต่ไม่รุนแรง
โอ้
เพราะว่ามันอักไงมันหนาแล้วเราขีดลงไม่ถึงมัน
โอ้ โอ้ แต่คาดว่าปริมาณที่ได้นี่สมบูรณ์เต็มที่เนาะ
ก็คิดว่าปีนี้ไอ้ รวบดูเนี่ยลองคิดดูแต่น้ำหนักกับความแตกต่างของน้ำหนักกับความนั่นน่ะจะยังไงผมไม่รู้นะ
อืม อืม
รู้สึกว่าหนาตาขนาดเลยเนี่ย
อืม
หนามองดูแล้วมันหนามันผิดปกติ
อืม แล้ว
แต่ที่นี่
ตัวที่มันดีดขึ้นมานี่ได้ผลหมดเลยเนาะ
ของเราดีดคืนหมดเลยนะมันมาโล่งเดียวกันเนี่ยมาล่มหมดเลยเนี่ย
โอ้
มาโล่งเดียวกันน่ะมาของน้องชุบน้องชายเนี่ย
โอ
ดีด้คืนหมดเลย
หมดเลยเนาะ ตอนนี้ดีดขึ้นมาหมดเลย
หมดเลยก็เหลือไม่ถึง 2% น่ะ
อ๋อเหลือแค่หว่องหย่อมนี้นิดเดียวเนาะ
ยอมนิดยอม
อ๋อ
นิดหน่อยเนี่ยของเขายังนั่นอยู่เลยเนี่ย
โอ้ของเขานี่ชัดเจนเลยเนาะ
ไปลูดไปหมดเลยทั้งนู่น ไปหมดเลย
โอ้อันนี้คาดว่าเขาจะได้เม็ดข้าวไหมเนี่ย
ไอ้นี่ได้แต่ไม่มีน้ำหนัก
อ๋อไม่มีน้ำหนักเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีน้ำหนัก
โอ
เพราะว่ามั้นกินน้ำเลี้ยงหมดไง
อ๋อมันดูดน้ำเลี้ยงหมดแล้ว
ดูดน้ำเลี้ยง
โอ้